สวัสดีครับสวัสดี EP 2ครับพี่น้องมื้อนี้หลังจากได้มาแล้วเด้อ กินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำครับพี่น้องมื้อนี้ เฮีย
สวัสดีจ้ามาเด้อพี่น้อง
อันนี้ข้าวผัด
ยับเข้ามาในนะยา
อันนี้หมกปลาครับพี่น้อง
หมกปลากดข้างเด่นนี่บ้าปุ๋ย
ปลากดข้างเบาเอวมากจี
บ้าแอแล้วมาฝาก เขาฝากตัวหน่อยตัวใหญ่แล้วขาย
ก็ฝากตัวหน่อยตัวใหญ่แล้วขาย
แม่
มันสั่นละเราจะสิมีค่าน้ำมันฝากตัวใหญ่หมดเลยค่าน้ำมันสิบ่มีเราอะ
ตัวหน่อยมันจะได้ราคา
กินข้าวจักหน่อยครับพี่น้องพอๆกัน EP 2ต่อครับพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ลุยต่อครับพี่น้องเอ้ย EP 2ครับพี่น้องมื้อนี้ EP แรกครับประกันเต็มตาหมอกกอกแม่แกกเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แต่ยายหูเราตาบ่ดีเราเก็บไปแต่เห็ดขาวเห็ดสีอื่นเราบ่เห็นเราว่า ยายข้าวหมาไงก็สิคือกันละปานนั้นว่า ถ้ามันเราได้อยู่เด้มื้อนี้ไม่ใช่ข้าวหมากไง ฮะลุยต่อครับพี่น้องมื้อนี้สายเห็ดสายหาวเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจังหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ ที่สาวหาสาวครับพี่น้องมื้อนี้ สาวรุ่นนี้บ่ต้องห่วงครับพี่น้องรุ่นญาติข้ามหมากัน เอากันญาติผู้กันเหรอที่นี่ ผู้ว่ามีพะนะ
หมากเมื่อหมากกำลังบ่
บุ้ยเบิกหมากหมดเอาหมากฝรั่งบ่พะนะ เอามา
ยายโหกับยายข้าหมากเราขอกัน
ขอวางเด้อ
ขอผู้ขอหมาก
โอ้ นี่แต่หมากฝรั่งเราบ่
เลยว่ามีแต่หมากฝรั่งเหรอบ่
ไปลุยต่อพี่น้อง EP 2เฮ็ดเกินครับพี่น้องเนี่ย ยำเนี่ย ยืมเสียม เห็ดปวกดอกเดียว นี่
โอ้เห็ดปวกตัวนั้น
เห็ดปวก เนี่ยจึบ หัว
เห็ดปวกไง
โอ้ย
บ่
ฮะบุ้ยถามว่ามึงเอาบ่พะนะเอามาเปลี่ยนการคาส่วนให้เอาเนี่ยเอา บ่นี่แหม่เฮ็ดเพิงแหม่
เอามาขัน
เนี่ยมันสิบ่แห้งแต่ปฏิว่าเอามาขันก็ว่าขัน อ้าปากกันนะ โอ้ไป
มันตายไงมันบ่เจ็บง่ายดอก
เนี่ย เอา ไม่ยัง เอาอะไรข้างคุณมัน
ขนาดตายมาหันกูก็บ่เห็นไง
มันสั้นแล้ว
สองดอกสองดอก
โอ้หากันน่ะ
เริ่มฟองแล้วเบิ่ง
พี่น้องเลย
น้ำตาลน้ำอ้อยคือสีเดียวกัน
นี่ดอกง่ายเฮ็ดลมปองหลังนี่
ใส่ว่านี่ โอ้ยแม่หูขวายังบ่
นั่งก่อน นั่งพอเฮ็ดผงเอาอะไร
ใส่อีนางอยู่ทางนั้น เอา ใส่ อ๋อ เงี้ยข้ามหมากเงี้ยว่าอีนางปะนะ ใส่โอ้เนี่ยโอ้อยู่เดินอีหลีตัวนี้
นี่น้ำบ่เตะกับบุญจ้ะ
โอ้ยเพิ่น
พี่น้องเอ้ย
เอา
ไม่ไงข้ามหมากไง
สถาน
บ่เห็น
ไอ้นางงูมาหาเจ้าหน่อยไอ้นาง
คนละทางไปคนละทาง
โอเค
กินคนละแนว
โอ้เจ้าคือว่าย่านจ้ะ
เอ้าพ่อย่านจะเลยมันอยู่ไกลอยู่เนาะ
เจ้
หากินคนละแนว
หากินไปหากินมัน
โอ้ยดอกมันอยู่ในหลือปีป้าปุ๋ยเอ้ย
ใส่ เห็ด โอ้ยผู้ใดเห็นอีหลีว่ะ
เอาเนี่ย
ตาดีแท้เจ้านี่
โอ้ย ดีสุเนี่ยโอ้ย
โอ้ยยังมาท่านได้วิทย์ครับ ดอกเดียว พี่น้องเห็ดปวก
ไอ้ยาวสวยมาก
ปลางามงามพี่น้องเลย เห็ดเพิงไหม คนน่ะ งามครับ นี่เอาเบิ่ง นี่มันงามกระดอกกระเดีย
มันมีหยังแผ่วผ่านเลย
จด
เห็นบ่ ลืมเมียดอยู่ทั้งรถ
ใช้ตาสองหน่อยเท่าไรแล้ว
หลายเลยเจ้าป้าปุ๋ย
ปัดโท
บอกกันนะน้ำอ้อยน้ำตาลด้วยนะ
เอาขาแต่น้ำพริก เกลือเกียร์ล่ะเกียร์ปลาแดก
น้ำตาลพี่น้อง เป็นเลิศสียัง
ไปลุยต่อพี่น้องเลย ขาดแตะปลาแดก อ่ะมาเด้อสายเห็ดพี่น้องเลยหาเก็บเห็ดที่หาครับปุปอEP 2ครับพี่น้อง เอา ฝาก ให้กำลังใจนะเด้อพี่น้องเลย ฝากกดติดตามน้ำเนี่ยพี่น้อง เพื่อให้ โอ้ยนี่แม่มันคือเห็ดเพิงคักแต่ไอ้กิ๊ด
มันงามนี่นี่ป้าปุ๋ยข่อยพ่อ
ใส่
นี่นี่นี่ข่อยพ่อ
เอาเอา
<laughs> มาปุ๋ยพ่อเฮ็ดเผิงปลอม แม่น้องไอ้พ่อเฮ็ดเผิงอีหลีนี่แม่ป้าปุ๋ยเอ้ยเนี่ย
นี่เดี๋ยวมาเบิ่งเปียง
แม่ว่าปุ๋ยพ่อเฮ็ดเผิงปลอมนี่นี่นี่พี่น้องเฮ็ดเผิงอีหลีพี่น้องงามค่ะเฮ้ยนั่น
เอาพี่น้อง
เฮ็ดเผิงพี่น้องเฮ็ดเผิงอุ้ยมีแต่ดอกงามๆเด้ป้าปุ๋ย
อ๋อจัดไป
ดอกงามค่ะพี่น้อง
นี่นะก็ย้ายจมน้ำทาง
เก็บเห็ดหยังพอหยังก็บ่พอฉันก็เห็ดนกแขกจะเป็นบักซีม
บักอื่นบ่ได้เล่นบ่ ให้แต่บักทีมอย่างเดียว ฮะมันมากกี่บักทีม ไปเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ EP 2ครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นพ่อเห็ดปวก ป๊าดพี่น้องเห็ดจังเสือมางามครับแต่ ป๊าด ทางพี่
เอาพุ่นละดอก ของแม่น้องไผ่ เห็ดไข่จ้ะ
โอ้แต่ยังกินบ่พี่น้องเลยอ้าว ตอนมาเบิ่งไงนาง งามงามเชี่ย อีหลีได้ผลมันเจียวเป็นเจียวขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ คือบังไฟผุแท้
เอา
เอาเลย จืด เห็ดนี่ เอาวะ เมื่อยหยิบพร้อมเอาไป ลุยต่อพี่น้องเลย ฮะ เพิ่นได้ดอกได้เพิ่นกัดหนักอักพุ่น
เอ้ย
มันคือหนังกัน
เจ้าของมาว่าเต็มตาเสียดอกจะลูกหลานเอาใส่ให้
ไป เจ้าของเคลียร์ลมอีกมุนได้เฮ็ด แต่ย้ายออกมาหารถทางพี่ เราจะเจียดไปทางพุ่น
ทางใดสิไปออก
นี่ออกไปหารถ ไป
มาย้อน
อ่ะลุยต่อครับพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดหยังเนาะพากันกลมกองก้นบับแบบบับแบบอยู่ เอาลองเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ มันมานำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดเก็บหาวครับพี่น้องมื้อนี้ไปพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ จัดไปครับสายเห็ดสายหาวเห็ดกำลังระบาดรอบ2รอบ3ครับพี่น้อง จ้าจะมาเราเก็บบ่หยังบูกองก้นก่อจอดแกดแกดอยู่เดียวมา ได้หูจะว่าเก็บอีหยังบ่ บับแบบบับแบบอยู่เว้ย ฮะมันหมานนำกันครับพี่น้องสายเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกสูงฝนตกเศร้า
เอาไป
ไปลุยต่อพี่น้อง หาเก็บเห็ดกินหาว ยัง เนี่ยฟันกาพอเห็นน้ำมูพี่น้องไปห้องกากาอยู่แต่บ่พอก็อยากไล่อยู่ ใส่ โอ้โห
เด้อเนาะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
โอ้ยจักบาทได้เด้อ
ฮะเอาทุกเอาหน้าจังมือเจ้าทีนั่น
เมื่อข่อย
ฮะ
ได้เฮ็ดเปิงดำบ้างหั่น
โอ้ผมเปลี่ยนกับตาเนาะคือ
เอ้ยได้มาเตือนกับตาเลยเนาะ
เอานี่ดอกหนึงไหมวันทิน เห็ดเพิง เพิงขาว มีเพื่อนปะ ไปทางใดล่ะ เฮ็ดหยัง
น้ำตาล
เฟืองน้ำตาล
งามงาม
โอ้ยสีงามคักงามแน่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย
งามคือคนพอ
เนี่ยสงสัยอย่างงามน้ำเขาได้ไปถ่วงน้ำเพิ่นน่ะ โอ
งามคือคนพอแม่พี่น้อง
้โอ้โอ้
เอ้ย พูดน่ะ
สามดอกสองดอก
สองดอกจ้า
อ๋อ ปาดขาออก
เฮ็ดเพิงพูดน่ะ
พวกน่ะ
สามสองสามดอก
งามหรือยังนี่ พวกน่ะ
เพีย
ทางนั้นกับพ่อทางนี้กับพ่อบานนี่อ๋อ เดี๋ยวเอาทีละดอกก่อน
เพราะว่าจองไว้
โอ้โหนี่เด้ดอกหนึ่ง
ไอ้
นี่อ้อๆเลยนี่
เอ้ย
นะ จด ขึ้นมาสองดอก
เอาสองตัวนี้
จด ปักนี่ดอกหนึ่ง
จองไว้
ปัก
นี่ดอกหนึ่ง
อันนี้บูดอกน้อยเตรียมอยู่คุณ
เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง อันนี้บ่แม่นเฮ็ดเพิงน้ำตาลบ่แม่นบ่ใช่
ให้มันใหญ่ซะ ดอกเดียว
มาปุ๋ย
โอ
โอ้
ออกไป้ทุกโคกเอาโหลดเฮ็ดอันนี้
ยงามๆคือเจ้าของนี่แหละพ่ออ้อๆคือเจ้าของนี่แหละ
โอ้ยมองนี่ละมองที่ว่าจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
<laughs> พี่น้อง
ก็ที่ว่าอ้อๆพะนะพี่น้องเอ้ย
อ้อลุ่มใด
รุ่นนี้มันรุ่นอ้อแบบใดบุพี่น้องเอ้ย นี่เด้ เฮ็ดหยังนี่ไก่เบียร์
เฮ็ดแต่เดียว
เอาเบิ่งของเอกิจเปียง
เอากระโดด
เย้
เถ่าเถอะ
เอา คือกันแล้วก็ผู้พ่อกันมาซั่น
ของสามมันงามแหม
อืม
เฮ้ยก็สำคัญว่าบ่ได้งาม
โอ้ยเพิ่งว่าพวกเราเป็นยุ่งเลยไม่ได้ เวลากูว่ามันแซ่บ
เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้เห็ดละโงกเกิดอีกรอบสองเด้อพี่น้องบาดนี้ ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเออว่ามันเห็นหมดอัน หน้าหมดไหวไปแล้วเห็ดละโงก เกิดรอบสองครับพี่น้องมานี่ อ่ะไปลุ้นกันครับแม่น้องไฟพ่อจะเป็น ละโงกขาวหรือว่าเป็นละโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย ทางใดน้อย ใส่ทางใด เบิ่งโอ้ยมาไว้เอากระตาตั้งมาอย่างดี เห็ดละโงกเกิดอะไรขึ้นมาเกิดรอบสอง
เบิ่งแน่คุณน่ะ
ว้ายไข่บักง่ายเรื่องบาทเนี่ย
งามงาม
ว้ายเป็นไข่อยู่เอาเดี๋ยวเด้อ
เอาก็เป็นไข่
ว้าเป็นไข่บักง่ายเลยมันไข่ห่านครับพี่น้อง แสดงว่าเห็ดละโงกเกิดรอบสองครับป้าดไข่
เห็ดละโงกขาว
โอ้ว่าน่ะ บอกย่างดีนาน โอ้
มานปานไข่เป็ดอร่อยเนาะ
ปวน เนี่ยคักปันยัง ไข่ไง
ไข่ใหญ่
แสดงว่าต่อไปนี่เห็ดละโงกที่เกิดได้บ่นี่มันเป็นไข่ไหม จะได้มาเคลียร์พ่อ
บ่ได้เคลียร์
เจ้ผู้รู้อยู่บ่
ผู้รู้เลย
เอาถามความรู้สึกผู้เคยเห็นเห็ดละโงกสันดอกว่า
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเอาบ่ได้นอนดีดอกเตียงตื่นแต่เต้น โอ้ข้อยละตกใจเห็ดก็ ย่างมาไกลแล้วว้าย
ว่ามันไข่เห็ดละโงก
ว่ามันไข่เห็ดละโงกปะนะ แล้วยายหูพ่อหยังเนาะ ว่ามาแมบมาแมบอยู่ เห็ดละโงกสิเกิดรอบสองกันเด้อพี่น้อง ใครผู้รู้พี่ลีอยู่ เห็ดไข่ครับพี่น้อง ปึ๊ดโอ้ขาใหญ่ขายาวครับพี่น้อง เอาพี่น้องเศร้าลากันกินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ตำบักหุ่งบักหอยครับแก้แดดได้อพี่น้องมื้อนี้เอาโคกเอาสาก พี่น้องมาหาตำบักหุ่งกินข้าวปลาครับมื้อนี้มาเด้ออยู่เอ้ยยายสู่หม่องสู่บ่อนครับมื้อนี้
ย่างเบิ่งทางเลยให้มันย่างมันจะเห็น
เอา
เอามาหาเห็ดเนาะ
เขาคนนี้ก็ได้
เจ้ายาก
เอาบักหุ่งบักหอยมาตำน้ำเด้อพี่น้อง
แต่ว่าย่างกับเบิ่งทางนี่อย่าเบิ่งแต่เห็ดเลย
แล้วก็จะว่ามาหาเห็ดติ
แม่น
เราผู้ใดเห็นเผิงนกยูง
แม่นได้
โอ้
หลายดอกเลยบ่ปุ๋ย
เปิดเบิ่ง
คือเจ้าของ
เอาเบิ่ง คือเล่าเรา
มองใดวะคือเรา
อุปุแหม
อุปุอุปุ
อ่า
บ่หน่อย
ผู้เก่าเด้อพี่น้องเอ้ยตำหุ่งกระทาเก่านั่น
หน่อยเดียวเด้
เก่านี่แหละทาไม่บ่ได้
เออบ่ได้เสียเวลาเลยวะกวนเขาโคกเนี่ย
หยังแล้ว
เอาตำหุ่งพี่น้อง
เอา
เป็นตะเพ็ดเลยนะ
เอาของว่าเผ็ดๆเนาะ
เดี๋ยว เอา
เอาเผ็ดก็นี่ก็บ่ได้พอพริกหมดแล้ว
ตกค่ำแล้วเด้อพี่น้องไอ้
น้ำตำบักหุ่งเฮาสิบ่หลายปาน
ตกโดนดอก
ซับเข้าซับเข้าคนเนี่ย
ธรรมดาเลย
เอาในกลาง
เอาเลย
กลางให้
เช็ดซ้ายเช็ดขวานำเลยพี่น้องเลยเอาชูรส
มาปุ๋ยเอา แนว
โอ้ยข้าวจัง
บริการเต็มที่เลยตัวนี้
มีแต่ว่ากังไห้กังไห้อย่าเฮ็ดบักกอกใส่เด้อล่ะ
นั่นแหละ
นั่นแหละอื้อหือว่าดิ
กลางน้ำ
ตำได้ยินว่าเย็นว่ากูสิปิดไปนำอันนี้ว่ามันเล่าสิบดนั่น
น้ำโยไปเดี๋ยวได้แม่น้องไอ้ก็ให้เอาใส่ไหล
ตลาดอยู่ที่นี่
โยละ
ตอนประเดี๋ยวได้ใจดีพี่น้องเลย
นี่นั่นอัน
นั่นเดียวกันนะ
ไม่ยัง
จัดการเองเลย
โอ้เขีย
ฟานมะเขือว่าเขาว่าฟานบักซาดดิบใส่ให้กันน่ะเห็นว่าโยโคก
ย้วยย้วยมาทีนี้
เด็ดยอดบักซาดทิมเลยทิมใส่ไว้สูเลย
กล้วยสุกมันเอามาใส่น้ำนี่กัน
คืออยู่เดียวใส่ไหนนะ
เป็นได้
ใส่บัวก็มีตำใส่ใส่บัวเนาะ
นี่แล้วเขาก็ซ้ำซ้ำดามมัน
โอ้ยทำอะไรก็ดีลงรางเลย บักสักว่าซ้ำนี่แล้วมันดีลงด่างเทียมดีลงหลังบ่สู้เลย
ซ้ำนี่ซ้ำนี่
คือบ่มีน้ำไปนั่งจะหาปลาใส่ไป
บ่มีน้ำปลามาเด้
เจ๊เอา
เอาตอนปลาแดกใส่แล้วแย่มันเข้มก็เลยใส่ซิบมังเกินจังเทลงไหม
เพราะว่าพ่อปลาแดกเลยนี่
เพราะปลาแดกตอนมันแง่เป็น
น้ำหอมผักเลย
ท่านได้เข้ากันซื้อ ตำใส่ไข่คักๆกัน
ทำได้แก
เอาตำหัวปลาแดก
ว่าผู้ใดตำหัวคนเลยว่า
มันคน
บักนาวก็บ่ได้เอามาทีละนะ
โอ้ยอย่าตามหาบักนาว
อืม
ก็ยังว่าตำแห้งไหลตำเสียบางหน้ามันขม บักนาวบ่เดี๋ยวมาสิเพิ่น
แต่ว่าตัวเขาพ่อปลาแดก
ตำสิโป้เล็กโป้เล็กวานบึ่มลงอันนี้บึ่มลงโป้เลงโป้เลง
ขนาดบักนาวบ่ได้เอามาเด้เนี่ย
อืม
โอ้ยบ่คักดอก
แซ่บซ้ำนี่แหละว่าสิ
ซ้ำนี่แซ่บ
ปวดเลยเอาไป
ยายเก็บเอา
ตูดตูด
ยายเก็บอันนี้โคกมัน
เอานั่นแม่ปุ๋ย
เสียบ
กินข้าวปลาแบบนี้ล่ะพี่น้องมีหยังก็แซ่บ
น้องบัดนี้
ปวด
มีหยังก็แซ่บ
มามามาพี่น้องมา
นั่นได้ก็แซ่บ
มาเด้อ
จำเด้อ
ตำเร็วๆเลย
จำก่อนตีพี่น้อง
มามาพี่น้องมาใช้บัวแบบนี้ครับนี่
หมานมันหมานแต่บักฮงแต่ตำบักฮงกับสายบัว
จะมาซิมก่อน
ขอโทษ
ให้แต่สู้ให้แต่สมอน
ซ่อนอยู่ใส่กีดมันหันแมวไม่น้ำเม็ด
กูแน่เห็น
ไม่ต้องเอาดอกซ่อนเอาเปรียบหมู
อย่าใส่ถุงเสียไปคือยาตูเด้อ
เออ
ซ่อนข่อยอ่ะล้างแล้วแล้วใส่ถุงเสียไปก่อนเก็บเห็ดเด้อ
น้ำลายแตกพี่น้องเลย
ลืมสิ
ลืมก็ล้างแล้วล้างเลยเอาใส่ถุงเสีย
ไม่ใช่ลำ
แค่ตัวละบนนี้หมูไปนำ
ไปน้ำมูมาน้ำมู
เรามีธุระด่วนกระทันหัน
เอาให้แม่แม่กินนะ
เอาปลาเลยปลาคอมาเสร็จ
พี่น้อง
เอาเตมาหยังเรากำลังสิเอาไหม
แซ่บ
จังไรก็
ได้ปลาคอมาใส่
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยเดินป้าพ่อกินข้าวแซ่บนอนหลับ
ว่าจริงก็แซ่บแม่นบ่
เฮ็ดได้บ่ได้ก็บ่ได้กังวลน้ำมันดอกว่าแต่ได้ย่าง
ว่าแต่ได้ม่วนพะนะละว่าพี่น้องปวดหัวได้มาพะนะ
วัน
ม่วนม่วน
ว่าน้ำลูกน้ำหลานเด้อ
มันอยู่เนี่ยแม่นปวดหัว
เอาแต่ไผสิอยู่บ้านอยู่ซองตัวผู้
มักม่วนนี่ล่ะ
มักจังซี่
มาพี่น้องมาเนี่ยทำนี่กันเด้อพี่น้องเอ้ยกินหมกสมกันบ่ไหวน้ำลายจีแตกมึงแม่นบ่เบาปุ๋ยมันอย่ามืดก้อนเถอะปฏิวัติเนาะมาพี่น้องมาเนี่ยต้อนปลาแดกแซ่บๆอยู่
อย่าโอ้ยมันจะแซ่บคักแต่ว่า
เสียดๆอยู่ต้อนปลาแดก
โอ้ยกินข้าวใหญ่บ่ได้
เอา
ไปมามาอยู่ใน
กินคำใหญ่บ่ได้คือตาเหลียกก็ได้
แล้วก็อีปุ๋ยต้องสีนี่
นะ
เอามาให้แม่มันกินโดยเฉพาะ
สีกหยัง
ปลาแดก
เจ๊ว่าสีกปากออกนี่นะเว้าดูแต่ปฏิวัติดิ
จีกดีสุดแนว
นี่มันสีกินกับปากคน
พี่น้อง กินแล้วไปเก็บเห็ดต่อเด้อพี่น้องเก็บเห็ดนับกันต่อจ้ะ
แต่บ่สี แต่บ่สีมันก็กินขนนี่ยังบ่ใส่บ่เต็มนี่
อ่ะ กินข้าวยิ้มแล้วครับตำบักหุ่งบักหอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ลุยต่อ สายเห็ดสายหาวครับพี่น้องมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างน้อยเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องครับหาเก็บเห็ดคือเก่า หา แมวสีคือว่าผ้ากินข้าวยามเป็นยามแลงติ เอาป้า พี่น้องกินดูเด้ได้หลงซื้อดอกพี่น้องเอ้ย ว่าต้องหอดรถกินรถไม่ใช่ก็กินน้ำเช้าแต่ก็กินน้ำแมลง ไปเอาเลยเอาเลยบูให้เพิ่งขาวครับพี่น้อง
เห็ดเผิ่งกำลังออก
ตาสองครับพี่น้องนี่ ตา
กำลัง
ไป เงาเดียวกันกับยานางเอาตัวนี้
ยานั่งก็เฮ็ดดีติ
เห็ดเพิงเห็ดเพิงขาว
ขาวตินี่ดอกหนึ่งไอ้ปุ้ยโอ้มันแดงขึ้นข่อย
นี่น่าแหละ กำลังหยอกพี่น้องเอ้ยที่จุ่มๆ
เนาะ
เห็ดเพิงจ้ะ
เห็ดเพิงยัง
เห็ดเพิง
เห็ดเพิงขาว พี่น้องเอ้ย ขาลายติขามันคือว่าลายบ่
บ่ลายติเนาะ
แม่น ตาที่สอง เอ้ยไข่เห็นละงอกไข่หนูไปพี่น้องมื้อนี้เห็ดเพิงนกยูงกำลัง อาละวาดแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ กำลังออกกำลังออกครับเห็ดเพิงนกยูงนกยูงจักดอก
นี่มันพุ่นสองดอก
ฮะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อนี่ครับดอกหนึ่ง
โอ้ยแม่มันกินหนัง
ปด
ย่ากับพ่อติ
หา
ย่ากับพ่อไปหาย่าเข้าไป
โอ้ดอกบักใหญ่เลยดอกนี่
พี่น้อง นั่นเห็นไหมนี่เห็ดเผิงนกยูง
แม่น อ่อน
พี่น้อง เต็มตาดอกคน
ปึ๊บ ไปพี่น้องไปเรื่อยๆ ฉะนั้นพอพวกนี้ได้ครับพี่น้องมื้อนี้
เห็ดเผิงนกยูง นั่นดอกหนึ่งได้นั่น
โอ้ยข่อยตกใจหมด
นั่นอยู่นั่น
เอ้ย
<laughs> ยาเด้อนั่น
ไป
ยาเด้อพอแล้วเด้อนั่น
เออ
พอแล้ว
เออเพิ่นบ่โอ้ย
อย่าเหยียบนั่นละ เออพอแล้ว
โอ้ยก็ตกใจ เฮ้ย หยดหยดอย่ามาใกล้ของเรา อย่ามาใกล้ของเราเปิดตกใจหมดเว้ย
พอแล้วเนาะ
เฮ้ยเออเดี๋ยว
อันนี้
เอาเห็ดเผือกนกยูงครับพี่น้องเพื่อนพ่อที่เราสองดอกสามดอกครับพี่น้องมื้อนี้เห็ดเผือกนกยูงกำลังจะออกรอบสองรอบสองครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมเห็ดละโงกเด้อพี่น้องเอ้ยเอาหลังกินข้าวกินน้ำแล้วกินข้าวกินปลาแล้วครับพี่น้องพาพี่พี่น้องครับนี่ไอ้สุขุสุขนครับสายลุยไปบอกมองเด้อบ่สีมองบ่ได้เด้อ เอาสายตาไปก่อนเด้อบ่เบิ่งหอนเห็ด เนี่ยเราซ่องไปแล้วสาดไปแล้ว ใส่โอ้โห บักสูงเลยพี่น้องเฮ็ดภูวูอยู่พุ่นน่ะนี
เพื่อนเพื่อนนี่
่ จัดไปรวยเบ้อหา
สวยสวย
แม่เฮ็ดนี่งอไปตองซาดมันก็บิดเอาไปมันเนี่ย
โอ้เนี่ย
เออ
โอ้
โอ้ย
เพิงหวานตัวเนี่ย
เอานั่น
นั่นน่ะ
ซื้อมันไป
แต่ตาเต็มเลยเดี๋ยวเอาถุงมา
เบ้อไป ไปมีขับมาไงรู้ใช่ยังเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นมันปูปะโถมาบ่ม่วนแต่ แต่พ่อพี่หนอ พี่หนอวันนี้ไปใส่มาใส่แล้วแม่บ่ม่วนปะนี่
มันหนีว่าได้ดอกเฒ่าแล้ว
เนี่ย เพียดอกง่ายๆ
เออเออ
เพีย
เพียไปใส่ละ
อ๋อคือดอกง่ายแต่เพียเลียดเฟียดอยู่
บักที่มันอยากได้
บักที่มันอยากได้อ๋อ บักอื่นกินบ่ได้เด้พี่น้องเลย ต้องบักที่มันอย่างเดียว ปาดเลี้ยวไปพี่น้องเลย ตัวบักง่ายเลียดเฟียดอยู่ ทางนี้แล้วปะนะ ปาด เห็ดเผิงนกยูง ปาด
เจ้าของนี่
ที่คักที่แม่ใส่ดอกนี่เนาะ
โอ้ย เดี๋ยวว่าหมู่มันอยู่ใส่อยู่ผู้เดียว
หมู่มันเอา
เนาะอ่ะ
หมู่มัน
เดี๋ยวเห็ดเผิง
อ๋อมีแต่เห็ดเผิงว่าต่อย
ว่าสิย่างว่าเบิ่งเห็ดปวกหั่นเด้
บอกเลยคือดอกว่าเพิ่นได้ดอกนี่ ราคาดังปูเท่าไหร่นะ ปวน ไปฟ้าห้องก็เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่มๆมาแล้ว อ๋อนี่น่าคือหมานแต่เห็ดเผิงนั่นนี่แต่ว่า
ยุ่งดอกงามๆ
ปึ๊บปวนหาขาปูแล้วแบบนี้น่ะ
จะได้
ปวน
หาหมู่มันเบิ่งน่ะ หาหมู่หาหมู่ อยู่ผู้เดียวบ่ย่านเด้อ
ออกรอบสองแล้วเนาะเห็ดเผิงนกยูง ออกอีกก็ได้พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกครับปวนน่ะ ต่อไปนี่ก็สิออกอีกก็คือเห็ดละโงก
แม่น
ลงไปไปมันสองดอกมันตัวนี้ อันนี้ยับมาอีกข้างกัน เออนั่นละ เห็ดเผิงนกยูง นี่นะ โอ้หลายเติบพี่น้องเอามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยบานนี้ นี่ อันนี้ตาที่สองของแม่วันศิลป์นี่ตาแรก คน
ตาเดียวนี่
ปลาแต่หน้าของเจ้านี่ติ
เห็ดปวกอยู่ในนี่เห็ดปวกอยู่ล่าง ปวกแดง ตั้งล่างเห็ดปวกเด้อพี่น้อง นี่ก็เห็ดเผิงจ้ะนี่ตาที่สอง ปวกฟ้านปวกกันมีแต่ปวก
โอ้ยไปตั้งคนจะเข้า
แม่น
เอาผู้ใดโทรมาเด้อพี่น้องเอ้ย หมานครับมื้อนี้คุณหลายตาเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ตา
ตาที่สองโอ้นี่ตาแรกของเราได้หลายนี่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง EP 2ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีความสุขเก็บจะไข่จะจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยสุขทุกคนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า ได้สองตาเด้อจ้าแม่
ตาสอง
ของแม่น้องไผ่
บัดติจ้าไปทางแม่มันตินเนี่ยผล
ตาเดียว